Happy birthday to you มาไม่จ้ามาแล้วไม่จ้ามาแล้ว Happy birthday สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 28 กันยายน และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่ใหม่จังนะคะ วันนี้แม่เกดก็สั่งเค้กมาแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งของ Dairy Queen มาเลยนะคะ ทุกคนเป็นเค้กไอติมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เป็นเค้กไอติมช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ สุขสันต์วันเกิดน้องใหม่นะคะ วันนี้พี่ใหม่ก็อายุครบ 13 ปีแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้แม่เกดกับแม่หนึ่งกำลังเตรียมเค้กนะคะ เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์พี่ใหม่จังนะคะ ตอนนี้พี่ใหม่จังก็อยู่บ้านซอย 4 ของแม่เกดนะคะ เดี๋ยวเราจะถือไปเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยใหม่จังยังไม่รู้นะคะ ว่าแม่เกดเนี่ยจะทำเซอร์ไพรส์ค่ะ แล้วน้องเกลดี้พี่ชมพู่แล้วก็พี่วุ้นนะคะ อยู่ที่บ้านหลังนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันเลยทุกคนตอนนี้นะคะแม่เกดก็อุ้มน้องธันวามาด้วยให้น้องธันวานะคะ ไปร่วม Happy Birthday กับพี่ใหม่จัง <laughs> ตอนนี้คุณแม่หนึ่งถือเค้กนะคะ เค้กของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอ้ยสวยมากไปเดี๋ยวเราไปจุดเทียนกันค่ะ ตอนนี้เดินไปซอย 4นะคะ ธันวาธันวามา Happy Birthday พี่ใหม่ใช่ไหม ฮัลโหลจ้าจ้าจ้า <laughs> นี่น้องเกลลี่ตอนนี้น้องเกลลี่มาสมทบแล้วนะคะ ทุกคนแม่หนึ่งกำลังจุดเทียนอยู่นะคะพี่ใหม่อยู่ไหนคะพี่ใหม่อ่ะ
บอกพี่วุ้น
ไม่เข้าไปในบ้าน
อ๋อพี่ใหม่อยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ไม่พี่เดี๋ยวขอไปดูก่อน
ไม่ต้องไปดูค่ะเดี๋ยวพี่ใหม่ดูเดี๋ยวพี่ใหม่ดู ตอนนี้เค้กใกล้เสร็จแล้ว เราต้องรีบเป่าเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะละลายนะคะ มันเป็นเค้กไอติมรู้ไหมคะพี่เกล โอเค
ไปไปลูกไป
ไปไปไป
โอ้ยดับ
เขาอยู่ข้างนอก
ช่างมันไปดึงดูเอา
เราจะไปกันแล้วนะคะทุกคน Happy birthday to you Happy birthday to you
คุณเกลมันหนักมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนมาแล้วพี่ใหม่มาแล้ว ทุกคนลมมันมาไม่จ้างมาแล้วไม่จ้างมาแล้ว ไม่ทันแล้ว
อะไร
ไปเลย Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
ไม่ไหวแล้ว Happy birthday Happy birthday ช่วยร้องหน่อยเหนื่อยช่วยร้องหน่อยเหนื่อย
Happy birthday to you นี่วันนี้นะคะเราเซอร์ไพรส์เค้กไอติมอธิษฐานเลยค่ะพี่ใหม่
อธิษฐานแล้วเปล่า
ปีนี้นะคะก็อายุ 13 ปีแล้ว
อนาคตคุณนายนะคะคุณนาย
ข้าราชการ
เย้
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเค้กไอติมจาก Dairy Queen นะคะ นี่สวยมาก เดี๋ยวเราไปกินเค้กกันเลยค่ะ เย้ ใครนะคะอยากอวยพรพี่ใหม่ก็ถ้าเกิดคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ
ธันวา
เราอยากเปิดคอมเมนต์นะแต่มันเปิดไม่ได้นะทุกคน
เราได้แล้วแหละ
ทำไม
นี่นะคะธันวากินด้วยค่ะ
ดูช้อนค่ะดูช้อน
น่าฟินมากดู
ดูนะคะไม่ต้องตัดค่ะเค้ก
กินอย่างนี้เลยนะ
ลุยโหลด <laughs> ดูนะคะเรามี คนสวนค่ะคนสวนรดน้ำต้นไม้ <laughs> อันนี้เมียคนสวนนะคะ <laughs>